วันนี้เรามาตามหาคุณกวางที่แอบซ่อนอยู่ในแมปกันดีกว่าทุกคนวู้ฮู้จะเป็นยังไงก็กดไลค์และลุยกันเลย มาถึงเราก็ต้องกดคลิกที่คุณกวางก่อนหนึ่งคนนะครับ กดคลิกไปหนึ่งทีเราเจออีกแล้ว สุดยอดไปเลยไม่หาไม่ยากเท่าไหร่อะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะหาไปด้วยกันดีกว่านะฉันสตีฟเองเดี๋ยวเลยครับสตีฟเรามาตามหากันดีกว่า ตรงนี้มีลูกศรบอกด้วยนี่เจอแล้ว กดเลยต่อไปจะเป็นตรงไหนนะตรงไหนนะต่อไปต่อไปต่อไปชืบข้างล่างนี้หรือเปล่า ข้างล่างนี้ไม่มีเอ้ยนี่ไงข้างหลังนี้เจอแล้วกดเลย เจออีกแล้วเจออีกแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะวู้ฮู้อุ้ยตรงนี้เจออีกแล้วโอ้โหตรงที่สไลเดอร์นั่นเอง เจออีกแล้วต่อไปเป็นด่านรถละ เริ่มยากละ เริ่มยากละทีนี้ ตรงไหนดีนะ หรือว่าจะแอบอยู่ข้างๆนี้หรือเปล่านะข้างๆนี้ไม่มีนี่ไงเจอแล้ว แอบอยู่ตรงนี้นั่นเองเนียนมากเลยนะสิ ค่ะฉันเจอได้ยังไงเด็กน้อย เจออยู่แล้วครับเพราะตัวใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ก็ต้องเจออยู่แล้วครับตอนนี้ตัวเบอเริ่มเทิมเจออีกแล้ว อันนี้ก็เจออีกแล้วโถเอ้ยรวดเร็วอ่ะโอ้โหแป๊บเดียวก็มาได้ไกลแล้วนะเนี่ยแป๊บเดียวเราก็เจอรัวๆอ้าวนี่เจออีกแล้วดูดิตรงนี้เองโอ้โหเจออีกแล้ว แล้วก็เจอตรงนี้อีกแล้วนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นด่านอะไรบางอย่างนะเนี่ย ให้เราเหยียบหรือเปล่านะอุ้ยเจอแล้วเป็นน้ำข้างล่าง อยู่ใต้น้ำเหรอเนี่ย เจออีกแล้ว ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราเริ่มหาเก่งว่ะ ใช่แล้ว เพราะว่าเขาเขาวางไว้แบบไม่ยากเท่าไหร่นั่นเอง ถ้าเขาวางไว้ยากกว่านี้เราคงหาไม่เจอรัวๆหรอก ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย การที่เราสายตาดีเพราะเรากินปลาก็ถือว่าดีนะ ใช่แล้ว เพราะปลาไม่เคยใส่แว่นเลยสักครั้งเดียว ใช่แล้วแมวไม่เคยใส่แว่นเลย อย่ามั่วแล้วสตีฟฉันก็มั่วไปตามสูตรฉันไล่ไอ้กระจอกได้เลยครับ กินปลาแล้วสายตาดีเพราะแมวไม่เคยใส่แว่นนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดโอ้แอบอยู่ในนี้นั่นเองเจอแล้ว ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยนี่ก็เจออีกแล้วโหย แอบเนียน แอบเนียนอุ้ยเจออีกแล้วดู ดูดู นี่ตรงนี้นั่นเองกดเลยนี่ ต่อไปจะอยู่ตรงไหนนะ ใต้ต้นไม้หรือเปล่า เออเจอแล้วใต้ต้นไม้จริงด้วย ใต้ต้นไม้จริงด้วย เจออีกแล้ว สุดยอด เราเนี่ยมันเก่งเหมือนกันนะเนี่ยที่ไหนได้เราของจริงว่ะใช่แล้วล่ะ เรามันของจริงนะเราเจออีกแล้วล่ะใช่แล้วเจออีกแล้วโอ้ยสุดยอด เดี๋ยวก่อนนะเราต้องมีแถวนี้ด้วยตรงนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วเหมือนเซียน เหมือนเซียนเลยเป็นไง เจอแล้ววิด่านนี้มันเริ่มกว้างใหญ่ขึ้นมาว่ะ ด่านมันเริ่มกว้างใหญ่โตขึ้นมาหรือว่าอยู่ในห้องแดงนี้เปล่า ห้องแดงนี้หรือเปล่าอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเจออีกแล้วโถเอ้ยแล้วก็ตรงนี้นั่นเอง ซึบกดจึ๊บเจออีกแล้วโอ้โหสุดยอด หรือว่าจะแอบตรงนี้อ่าไม่เนียนนะจ๊ะไม่เนียนนะจ๊ะเจออีกแล้ว ครึ่งทางแล้วอย่ายอมแพ้เขาบอกว่าอย่างนี้ เรามาครึ่งทางแล้วอ้าวก็เจอเลยโอ้โถ สุดยอดเจออีกแล้วโอ้โหไปแบบรวดเร็วเลยดีกว่าได้เลยเด็กน้อยเรารีบหากันดีกว่านะได้เลยครับชึบมีมาอีกไหมแถวนี้ มีให้เติม Robux กวนใจเราอีกละแล้วก็เจอเลยนี่หรือว่าเป็นสูตรหรือเปล่านะสูตรเตี๋ยวนะเด็กน้อยใช่แล้วกดตึ๊บเจออีกแล้วสูตรเตี๋ยวไปเลยอันนี้นี่เจอเพื่อนด้วยสวัสดีครับเพื่อนอยู่ตรงนี้ครับเพื่อน ได้เลยเด็กน้อยฉันก็เจอเหมือนกัน ได้เลยเจอแล้วคุณถั่วเขียวคุณถั่วเขียวนั่นเองเจออีกแล้วตรงนี้คุณถั่วเขียวเจออีกแล้วฉันก็เจอเด็กน้อยตามฉันมาสิฉันรู้อุ้ยสุดยอดเลยนายเก่งว่ะเพื่อนเดี๋ยวเราจะตามนายไปตรงนี้ก็คงจะเป็นข้างนอกนะได้เลยเดี๋ยวดูข้างนอกหน่อยซิว่าใช่ไหม ตามที่เขาบอกหรือเปล่า บนหลังคาหรือเปล่าเด็กน้อยปล่องควันปล่องควันนี้ไม่มีนะได้เลยปล่องควันไม่มีแล้วจะมีตรงไหนอ่ะทีเนี้ย หรือว่าจะอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าบ้านไม่มีนี่ไงเจอแล้วข้างบ้านนั่นเอง สุดแจ๋วไปเลยแล้วก็เจออีกแล้วโอ้โหอยู่ในรถเข็นนั่นเอง หรือว่าจะมีตรงไหนอีกนะรอบนี้อ๋อนี่ไงเจอแล้ว นี่ตรงนี้เพื่อนตัวเขียวกดเรียบร้อยแล้วก็เจออีกแล้วตรงนี้ โอ้โหมารัวๆเลยว่ะแป๊บเดียวเรามารัวๆเลย รัวๆเลยเก่งจริงของจริง ยิ่งเล่นยิ่งเก่ง ยิ่งเล่นยิ่งสายตาดีนะเนี่ยโอ้โห เพราะกวางตัวใหญ่นะเด็กน้อยใช่แล้วกวางตัวใหญ่ก็เลยทำให้เรามองง่ายนั่นเองตรงนี้มีให้เติม Robux ก็คือการวิ่งไวนั่นเองเจ็ดสิบเก้า Robux โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าจะอยู่ในบ้านคุณใกล้ถึงแล้วไปต่อเลยเขาบอกว่าอย่างนี้ หรือว่าจะอยู่อุ๊ยแต่เพื่อนตัวเขียวหายไปแล้วอะ เขากดออกเกมหรอหรือว่าไง ทำไมอ๋อนี่ไงเจอแล้วอยู่ตรงนี้โถเอ้ยคุณตัวเขียวรู้ก็ไม่บอกเลยนะเนี่ยฉันไม่อยากให้แกรู้นะเด็กน้อย ได้เลยครับอยู่ใต้ท้องเรือหรือเปล่าต้องลงไปดูแล้วล่ะ ต้องลงไปดูแล้วล่ะอยู่ใต้ท้องเรือหรือเปล่าอยู่ใต้ท้องเรือจริงด้วย กดเลยตึ๊บเรียบร้อยเรามาก่อนนะคุณถั่วเขียวต่อไปจะอยู่ตรงไหนนะ ต่อไปจะอยู่ตรงไหนนะ คุณถั่วเขียวเจอละด่านนี้เป็นด่านกระจกโอเคเป็นกระจกกระโดดไม่ได้ออกไปไม่ได้เหรอแล้วก็เจอแล้วตรงนี้ สุดยอดคุณถั่วเขียวนายนี่เก่งว่ะสุดยอดไปเลยมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยที่เล่นแบบนี้ ใช่แล้วล่ะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่แล้วสุดยอดไปเลยสตีฟเราช่วยรีบหาเจอแล้วนี่ตัวนี้เองตัวนี้เองต่อไปจะเป็นตรงไหนอีกนะเอ้ยตรงนี้เจอแล้วเจออีกแล้วอ่าแล้วก็เจออีกแล้วด่านทุ่งลาเวนเดอร์ก็คือเจอเลยไงเป็นไงล่ะสุดยอด ต่อไปจะเป็นตรงนี้คุณจะเขียวตามมา ตรงนี้นะครับ ต่อไปคุณกวางจะแอบอยู่ไหนนะชั้นสองทุกคนเจอแล้วโกดตูมเจออีกแล้วไหนมีแอบอยู่ตรงไหนอีกนะ แอบอยู่ตรงไหนอีกนะมีอีกไหมอีกมีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกชึบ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  รอบนี้เราเริ่มหายากแล้วเริ่มหายากแล้วตามชั้นหนังสือหรือเปล่า นี่ไงเจอแล้วชั้นหนังสือจริงด้วยกดเลยแล้วก็เจออีกแล้วแล้วตรงนี้นั่นเองแล้วก็เจออีกหรือเปล่าไม่เจอ ไม่เจอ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  เจออีกแล้วตรงนี้กดเลยคุณถั่วเขียวเรียบร้อยเราผ่านไปได้เยอะแล้วอะ เตรียมตัวซื้อต่อไป ต่อไปเป็นชืบไหนนะต่อไปไหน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  ชุบข้างบนนี้เหรอได้เลยกดตูมเรียบร้อยแล้วก็มาตรงนี้ด่านคอมพิวเตอร์ ต่อไปเป็นด่านอะไรดีนะ ต่อไปอุ้ยตรงนี้มีให้เติม Robux โอเคไม่เติมเพราะเราจะเจอแล้วไงเราจะเติมทำไรล่ะเพราะเราหาคุณกวางเราไม่ได้มาสู้รบกับใครนะครับเราจะไม่ซื้อมีดเด็ดขาด ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราตามหากวางดีกว่าได้เลยครับเต็มตัวนี่เจอแล้วสุดยอดต่อไปตรงไหนนะเพื่อนนำทางไปเลย ได้เลยเด็กน้อยฉันรีบมากเลยล่ะและฉันก็กำลังตามหาแกอย่างรวดเร็วนะเจ้ากวางน้อยได้เลยครับไหนตรงไหนนะอุ้ยเพื่อนไปละ ยัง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 อยู่ยังอยู่เพื่อนยังอยู่โอเค ซอกนี้หรือเปล่าซอกนี้หรือเปล่านี่ไงเจอแล้วเออ สุดยอดต่อไปเป็นต่อไปเป็นต่อไปเป็นมองรอบๆ look around look around รอบๆเจอแล้วเฮ้ยไม่ใช่นี่มันปืนฉมวกนี่เจอแล้วแอบตรงนี้อ่า เริ่มไม่ยากละเริ่มไม่ยากละเดี๋ยวก่อนนะมีตรงไหนอีกตรงไหนอีก ตรงนี้นั่นเองอ่ากดแล้วเพื่อนเบรกเพื่อนคุณถั่วเขียวหายไปละคุณถั่วเขียวออกเกมไปละ โถเอ๋ยเราไม่รอแล้วนะคุณถั่วเขียวเรารีบมากเลยจังหวะนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วแล้วไม่รอใครทั้งสิ้นแล้วก็เจอแล้วกดเลยเจออีกแล้วกดเลยรวดเร็วมากรวดเร็วมากตัวนี้ก็เจออีกแล้วโหยรวดเร็วอ่ะแป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงจุดจบวันซะแล้วสิแป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงจุดจบซะแล้วสิกดเลย ตูมตูมด่านนี้เป็นด่านอะไรด่านศิลปะนี่ตรงนี้เองแปะอยู่ตรงรูปภาพแล้วตรงนี้เป็นด่านห้องครัวห้องครัวอุ้ยด่านนี้เป็นด่านโรงหนังหรือเปล่า โรงหนังแน่ๆแต่โรงหนังอ่ะเหมือนจะหายากแน่เลยอ่ะ เราต้องหาดีๆนะ เราต้องใช้สายตาอันน้อยนิดของเราในการมองหาคุณกวางให้เจอให้ได้ แอบอยู่ตรงไหนกันนะหลังลำโพงหรือเปล่าอ่าหลังลำโพงจริงด้วย เจอแล้วก็กดเลย ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นตรงไหนนะ ต่อไปเป็นตรงไหนหรือเปล่านะ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า ด่านนี้เป็นด่านปลูกข้าวนะเนี่ย ด่านปลูกข้าวก็ต้องมีคนสวน มีคนสวนก็ต้องมีคนปลูก แล้วคนขายอยู่ไหนแล้วเนี่ย เราไงเด็กน้อย เราคนขายกวาง เพราะเราเจอคุณกวางแล้วแอบอยู่ตรงกองฟาง ใช่แล้ว แล้วเราก็จับกวางเลยเป็นไง ในกองฟาง สุดยอดไปเลย ซื้อต่อไปเราจะหาตัวไหนอีกนะ อยู่แอบอยู่ไหนเนี่ย ใต้นี้หรือเปล่าใต้นี้หรือเปล่า ไม่มี อุ้ย เริ่มหายากละ เริ่มยากละ เริ่มยากละ เริ่มยากจริงด้วย ปีน ปีนขึ้นไป โอ้ย เจอ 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 เจอเลย หูย นี่นั่นเอง เจอแล้ว กดเลย ด่านนี้เป็นด่านรถแข่ง เป็น เป็นโชว์รถแข่งอะเนี่ย ถ้าจะโชว์รถแข่งแบบนี้ แล้วก็เอาคุณกวางไปซ่อนไว้ไหน หรือว่าจะแอบ โอ้ย ตกแมป เวน นี่เจอแล้วหลังรถนั่นเอง รถเหลือง หลังรถเหลือง อู้ อันนี้เต็มไปหมดเลย เจอทั้งนั้นเลย แล้วอันไหนของจริงล่ะเนี่ย โห เรานึกว่าเราเจอหมดเลยนะเนี่ย นึกว่าเป็นด่านที่ง่ายๆ ที่ไหนได้ เป็นด่าน ด่านแบบนี้เราก็ต้องกดสุ่มไปเรื่อยๆ อยู่แถวที่เท่าไหร่นะ แถวสุด อ่า แถวเกือบสุดท้าย นับไม่หวาดไม่ไหวเลยว่าแถวที่เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ เปิดได้ไหม ไม่ได้ ในเมื่อเปิดประตูไม่ได้แบบนี้ เราก็ต้องเข้าทางประตูนี้หรอ ไม่ได้ ประตูนี้หลอกล่อเราชัดๆ นี่เจอแล้ว แอบนี่ ต่อไปเป็น ต่อไปเป็น ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ นี่ไง เจอแล้ว เจออีกแล้ว เราเจอรัวๆเลยว่ะ เราเก่งว่ะ ทุกคนกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะ ใช่แล้วล่ะ พี่ปาโอนี่เก่งสุดยอดเลยล่ะ เล่นยังไงก็ไม่รู้ แต่พี่ปาโอนี่เก่งมากเลย แน่นอนอยู่แล้วครับ พี่ปาโอกินปลาเยอะนะครับ พี่ปาโอเลยสายตาดีเฉียบแหลมคมมาก และหายไป และกวางหายไปตอนนี้ หายไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว แอบใต้นี้นั่นเอง อุ้ยด่านเดิมหรือเปล่า ด่านนี้เป็นด่านเดิมหรือเปล่าครับ แต่ก็เจออีกแล้วนะครับ เรียบร้อย ไหนดูซิ ไหนดูซิ มีตรงไหนอีก ในบ้าน ในบ้าน อยู่ในบ้าน โถ่เอ๋ย ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะหายากละ เริ่มจะยากละ อ้า ไม่ยากเท่าไหร่ ชึบ ตรงนี้เป็นด่าน อุ้ย ด่านสโนว์ หิมะนั่นเอง เป็นด่านหิมะก็ต้องแอบอยู่แถวๆต้นหิมะหรือเปล่านะ หิมะปกคลุมไปทั่วเลยนะเนี่ย สภาพอากาศวันนี้บอกว่าหนาวสุดๆไปเลย เพราะว่าคุณกวางหายไป คุณกวางก็อยู่ในฤดูหนาว แล้วก็แอบอยู่ตรงบ้านเล็กนี้นั่นเอง ใช่แล้วเด็กน้อยอยู่บ้านเล็กน่ะ ใช่แล้วบ้านเล็กสี่เหลี่ยมนั่นเอง มีไม้ด้วยตันเลยดี เรียบร้อย ได้มาแล้ว สุดยอดไหนตัวด่านสุดท้ายแล้วทุกคน ด่านสุดท้ายแล้วเจออีกแล้วดิโถเอ้ยสุดยอดเรามาถึงจุดจบแล้วทุกคน โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิวลาก่อนนะจ๊ะเจอคุณกวางเยอะเลย